วงจรเร่งเป็นยังไง นี้นะครับ เอาน้ำเอาเอาอากาศก่อน อากาศผ่านจากข้างบนนี่นะ จากปากคาร์บูเรเตอร์ผ่านลงไปเสร็จปั๊บผ่านลงไป มันมีคอคอดอยู่ สองชุด ชุดหลักกับชุดรอง นะ ชุดหลักกับชุดรอง เสร็จแล้วมีคอคอดซ้อนกันอยู่อีก แต่ละชุดซ้อนกันเข้าไป คือข้อคอคอดตัวใหญ่กับคอคอดตัวเล็กตรงนี้ นะครับ พออากาศวิ่งผ่านโดยแรงดูดของลูกสูบดูดปื๊ดเข้าไป อากาศวิ่งผ่านลงตรงนี้ปั๊บ บริเวณที่เป็นคอคอดตรงนั้นเกิดสุญญากาศใช่ไหม พอเกิดสุญญากาศปุ๊บ มันก็จะดูดเอาน้ำมัน นี่มันอยู่นี้ อยู่นี้ใช่ไหมครับ อากาศผ่านทางนี้นะ พออากาศผ่านทางนี้บริเวณนี้เกิดสุญญากาศ พอเกิดสุญญากาศมันก็จะดูดเอาน้ำมันจากไหน จากห้องลูกลอย ผ่านนมหนู เอาประแจขึ้นมาด้วยไหม ไม่ใช่ไหม ไม่เป็นไร มันมี โบลต์อยู่ตรงนี้สองตัว เราสามารถถอดออกได้ พอถอดออก ถ้าเรามองเข้าไปข้างในมันจะเห็น มันจะเห็น นมหนูอยู่ตรงนี้ สีทองเหลือง สองตัว อันเนี้ย นี่แหละคือนมหนูหลัก นะครับ มันก็จะดูดเอาน้ำมันในห้องลูกลอยเนี่ย ผ่านนมหนูตรงนี้ ผ่านเข้ามาขึ้นมานี่ เห็นนะ มานี่ ผ่านมานี่ แล้วก็วิ่งตามอากาศลงไปผสมกับอากาศลงไปตรงนี้ โดยมันจะมีตัว เอ่อ เขาเรียกว่าตัวท่อหายใจอยู่ตรงบริเวณนี้อยู่ เราเรียกกันภาษาบ้านๆว่าท่อหายใจจริงๆแล้วก็คือมันจะผสมอากาศอยู่ตรงนี้อยู่ชั้นหนึ่งก่อน แล้วก็มาลงนี่ ลงเข้าไปในห้องเผาไหม้ ทันไหม ใครไม่ทันยกมือขึ้น เดี๋ยวค่อยไปมาซ้อมอีกทีนึง เออ แล้วเราจะเข้าใจ นะ อ้าว วงจรเร่งเป็นอย่างนี้ คือหมายความว่าฤทธิ์ผีเสื้อนั้นทำงานนะ เอาละ คราวนี้เดินเบามั่ง เดินเบา คำว่าเดินเบา บอกตั้งแต่คราวที่แล้วว่าเป็นรอบเครื่องยนต์ที่มีความเร็วรอบต่ำที่สุด ต่ำที่สุดโดยที่เครื่องยนต์ ไม่ดับ ไม่สั่น กูบอกว่าอะไรนะ ฝรั่งมันใช้เหรียญห้า มาวางไว้ ถ้ามันสั่น เหรียญจะเป็นยังไงครับ
ขยับ
เออมันขยับ ถ้าสั่นมากก็ตก ถ้าไม่สั่นเลยก็ขยับน้อย ก็เป็นวิธีบ้านๆเฉยๆ เล่าให้ฟัง นะครับ อ่ะ เดินเบา เดินเบาเนี่ย อากาศผ่านจากข้างบน ผ่านไปไหนในขณะที่เดินเบานั่นหมายความว่าเราไม่ได้เร่งคันเร่ง พอเราไม่ได้เร่งคันเร่งลิ้นปีกผีเสื้อหรือว่าลิ้นเร่งเนี่ย มันก็จะปิด ปิดในลักษณะปิดเกือบสนิท หรือสนิทเลย นะหรือสนิทเลย พอมันปิดสนิทนี่นี่นี่ตัวหลักมันนะตัวหลักก็คือมีแกนคันเร่งอยู่อะนะปิดลักษณะอย่างเงี้ย เอา ปิดไม่สุดวะ ช่างหัว ไม่เป็นไร นะ ปิดอย่างนี้ อยู่ข้างล่างใช่ไหมครับปิดอย่างนี้พอปิดอย่างนี้เนี่ยให้เราดู เห็นไหม อยู่ใต้ลิ้นเร่ง ถ้าเอาลวดเสียบเข้าไปมันจะเห็น นี่คือรู อีเจ้ารูตรงนี้มันจะมี สกรูปรับรอบเดินเบาอยู่ตรงนี้ สกรูปรับก็มีลักษณะแหลมๆแบบนี้ ที่นี่นะครับ นี่นะ ถ้าขันเข้าอีกข้างในเนี่ยที่เป็นรูที่รูแย่เข้าไปข้างในมันจะตีบลง เห็นไหมเออจะตีบลงถ้าเราคลายออกมันก็จะกว้างขึ้น เท่านั้นเองอันนี้คือรูแรก รูต่อมาก็คือ รูนี้ครับอยู่ติดกันนี่แหละ รู เจาะลงไปให้ทะลุถึงกับรูนี้ นะเจ้ารูนี้ตรงกับอะไรทีนี้ ไหนล่ะ รูนี้ก็ตรงกับรูนี้ แย่ขึ้นมา อ๋อมันไม่ทะลุหรอก เห็นยัง รูนี้นะ รูนี้ถึงรูนี้ รูนี้ก็อยู่ข้างล่างเข้ามาดูได้มามาเข้ามาดู เสร็จแล้วมันตรงกันเห็นไหม เห็นไหม ตรงกัน ยัง มานี่ พอมานี่เสร็จปุ๊บ รูนี้ตรงไหน เห็นไหม ตรงกับรูนี้ แต่ว่ารูนี้ไม่ได้ไปไหนหรอกครับ มาแค่นี้ เอาเข้ามา เออเอาเข้ามามารับอากาศที่อยู่บริเวณปาก ปากเอ่อคาร์บูเรเตอร์ แค่นี้เอง นี่คือทางอากาศ พอเกิดสุญญากาศที่ หัวลูกสูบดูดฟ้าเข้าไปอากาศจะถูกดูดจากไหน จากปากใช่ไหมผ่านกรองอากาศ จากปากตรงนี้ มาไหนครับ มานี่ มาตามเส้นลวดนี่นะ พอมาตามเส้นลวดนี้ปุ๊บ เส้นลวดนี้ตรงกับไหน ตรงกับรูนี้ นี่อากาศนะ ลงรูนี้ ลงรูนี้ไปไหนต่อ ลงรูนี้ ออกมาที่นี่ นี่นี่ออกมาที่นี่ นี่ มานี่ พอมานี่เสร็จปุ๊บ ไปไหน นี่เข้ารูนี้ พอเข้ารูนี้เสร็จปุ๊บ มันทะลุถึงกันใช่ไหม อ่า ถึงกัน อย่างที่บอกอ่ะ รูปรับรอบเดินเบา ถ้าถอยออกมันก็จะกว้าง บริเวณข้างในนะ ถ้าขันเข้ามันจะแคบลง ขันเข้าก็แสดงว่าอากาศจะไหลผ่านช่องทางนี้ได้น้อยลง ถ้าเราคลายออกอากาศที่มาจากปากคาร์บูเรเตอร์ก็จะผ่านบริเวณนี้ได้มากขึ้น พอมากขึ้นเสร็จปุ๊บไปออกไหน ออกใต้ลิ้นปีกผีเสื้อตรงนี้ เข้าไปใน ห้องเผาไหม้ น้ำมันทีนี้ พออากาศดูดไปปุ๊บน้ำมันมาทางไหน น้ำมัน นะ ที่บอกว่าให้ไปเอาไขควงจำได้ไหม น้ำมันจากตรงนี้ครับ จากตรงนี้นะ ตรงนี้นะ มันมาจากไหน ไม่มีจริงนะไขควง คร่าวๆเอาคร่าวๆนะ ตรงนี้จะมีนมหนูเดินเบาอยู่ ดูนี้นะครับ จะมีนมหนูเดินเบาอยู่ นมหนูเดินเบาเนี่ย หน้าตาลักษณะมันก็จะมีรูลักษณะคล้ายๆกับอย่างเงี้ยครับ มีรูเล็กๆอยู่อย่างเงี้ย เหมือนกันเลย รูเล็กรูใหญ่ขึ้นอยู่กับการออกแบบว่าเขาให้ น้ำมันมามากน้อยแค่ไหน นะ เอ่อ พอมันมาอย่างนี้เสร็จปั๊บ ตรงนี้นะครับ ให้เราดูนี่ อยู่ตรงนี้ก็มีอีกอันหนึ่ง นี่นะ อีกอันหนึ่ง น้ำมันมาจากไหนครับ ตรงนี้ เยอะแยะไปหมดเลย ทางน้ำมัน ทางน้ำมันมาที่นี่ มันไม่ทะลุนะ ไม่ทะลุ ถ้าคลายออกตรงนี้ก็ได้ แต่ไม่เป็นไร เอาเป็นว่าทางมันมาไหน มันมาที่นี่ครับ อืม เข้ามานี่ นะ เข้ามานี่ เสร็จแล้วไปรับน้ำมันจากนี่ มานี่ ไปนี่ มานี่ มานี่ มันอยู่เนี้ยมานี่ มานี่ ตามนี่ เข้ามาทางนี้ พอเข้ามาทางนี้เสร็จปุ๊บไปไหนครับ มันก็จะมีรูทะลุมาหา มาหา เห็นไหมนี่นมหนู นมหนู นมหนู ไฟฟ้าอยู่ตรงนี้นะ นมไฟฟ้าอยู่ไหนวะ เนี่ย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  มาถึงที่นี่เสร็จปุ๊บ มาที่นี่ หนูไฟฟ้านี่ไงนี่ไง หนูไฟฟ้าฝังอยู่นี้นะ เห็นไหม พอเวลามีไฟเข้ามันจะขยับได้ มันจะมีแกนที่อยู่ข้างในเห็นไหม มีรู มีรูข้างๆ เสร็จแล้วเนี่ย มันมันขวางอยู่นี้ใช่ไหมครับ อากาศผ่านลงไปทางนี้ใช่ไหม มันก็จะเอาน้ำมัน อ่า มันจะเปิดทางน้ำมันจาก จากรูเนี้ย จากรูเนี้ย จากรูนี้มานี่ พอมานี่เสร็จปุ๊บก็ปล่อยให้มันไหลลงตรงนี้ แล้วก็ไหลลงรูไปด้วยกัน ทันไหม
ทันแล้วทันแล้วครับ
เอาใหม่ รูอากาศ โอเคใช่ไหม เออ ทีนี้รูน้ำมัน รูน้ำมันมีอุปกรณ์ตัวหนึ่งเขาเรียกว่านมหนูเดินเบา เอ้ย นมหนูไฟฟ้า นมหนูไฟฟ้าจะทำหน้าที่เปิด ปิดช่องทาง แต่การเปิดการปิดช่องทางเนี่ยจะเปิดให้น้ำมันเนี่ยไหลเข้าทางนี้นะ
กล้อง
นมหนูก่อนนะ
กล้อง
ไหลเข้านี่ เข้าทางนี้ พอเข้าทางนี้เสร็จปุ๊บ อากาศจะวิ่งผ่านนี่เนี่ย มันขวางอยู่นี่ใช่ไหม มันขันเข้าอย่างเงี้ย
งานถึงงานเอาเถอะ
เสร็จแล้วมันจะไปขวางในลักษณะอยู่อย่างเงี้ย
งาน
ขวางอยู่อย่างเงี้ย พอขวางเสร็จปุ๊บ น้ำมันมาจากนมหนูเดินเบาตรงเนี้ย ตรงเนี้ยรูเนี้ย เดี๋ยวเอาเอาแค่นี้ก่อนนะ อากาศวิ่ง จากข้างบนลงข้างล่างใช่ไหม โดยแรงดูด มันก็จะผ่านตรงเนี้ยครับ แกนตรงเนี้ยที่มันมีรูหลายๆรูตรงเนี้ย ผ่านลงไปข้างล่าง โดยการที่มันผ่านลงไปเนี่ย มันก็จะเอาน้ำมันที่มันมาฝั่งเนี้ย เข้าไปในรูนี้ แล้วไปผสมกับอากาศอยู่บริเวณนี้ ลงไปข้างล่าง ลงไปใต้ลิ้นปีกผีเสื้อ เอาตรงนี้ก่อนนะ อ่ะคราวนี้ น้ำมันมาทางไหน อย่างที่บอก รูเนี้ย รูใหญ่ขึ้นมาหน่อยตรงนี้นะ เป็นนมหนูเดินเบา เป็นนมหนูแบบแมนนวล อันนี้เป็นแบบไฟฟ้า เปิดช่องทาง อีเจ้านมหนูตรงเนี้ยมัน มันถูกเจาะรูลงไปตรงๆแบบนี้ แล้วใส่ตัวนมหนูทองเหลืองนี่ลงไป ไอ้รูนี้ไปไหน เราเห็นตรงสันตรงนี้ไหม นี่ คือพูดง่ายๆก็คือใช้สว่านเจาะทางนี้ลงไปเนี่ย มันจะลงมาทางนี้ นี่มาดูใกล้ๆ ลงมานี่นะ มันเจาะลงมาเสร็จปุ๊บ มันก็เอาสว่าน เจาะทางนี้เห็นไหมนี่ เห็นไหมที่มันอุดไว้ อ่า มันจะเจาะไปทางนี้ ไปนี่ตามสันนี่ไปเรื่อย ไปไหนต่อ พอมันไปตรงนี้เสร็จปั๊บ เราจะเห็น ตรงนี้ นี่นี่นี่ทองเหลืองตรงนี้
รอที่ไปไหม
มันอยู่นี่ใช่ไหม อยู่นี่ใช่ไหม อยู่นี่
บ่ได้แล้วครับ
เจาะไปทางนี้
ตามไปกี่แล้ว
เดี๋ยวจับฉลาก ไม่ต้องกลัว
ใครเข้าก่อนไปเลยครับ
ไปทางนี้นะ พอไปทางนี้ไปโผล่ไหน นี่มาโผล่แถวบริเวณนี้
มันมีมันมีรถไอเฮ็ดอยู่
โอ้ย เอานี่ละรูนี้ละเอา นี่นี่รูนี้รูนี้
บ่เย็น
เห็นไหม
กาว
แยกแยกไป
นี่
นี่ก็นมหนู มีรูตรงนี้ใช่ไหม เออ เข้ามานี่ เจ้าเข้ามานี่เสร็จปุ๊บเนี่ย ตัวนี้แหละ
นู่นเท่านี้เท่านี้แค่นั้น
ตัวนี้นะ
จบแล้ว
มันเจาะยาวมาถึงตรงนี้ เห็นไหมนี่ แล้วก็ขึ้นมานี่ พอขึ้นมานี่เสร็จปุ๊บ ไปดูนี้ มานี่
นมโนไฟฟ้า
ใช่ น้ำมันเข้านี่ อากาศมานี่ เจอกันที่นี่ ลงไปเลย พบรักกัน ทันไหม อ่าโอเค
ว่าท่านก็ต้องท่านครับ
ค่อยไปซ้อมค่อยไปซ้อมได้ มีเท่านี้เดินเบาถ้าเราต้องการ ให้มัน ความเร็วรอบต่ำลง
เจอแล้ว
ขันเข้าหรือคลายออก
คลายออก คลายออก ขันเข่าวะ
เข้าใช่ไหม เข้านั้นไม่ใช่เอาออกแต่ถ้าเป็นคาบูมอไซค์ถ้าต้องการให้มัน
ขันออก
รอบต่ำลงทำไงครับ ไขออกเพราะมันเป็นลูกเร่ง อาจจะไม่เหมือนอันนี้มันจะตรงข้ามกัน อ้าวเดินเบาได้แล้วเสร็จปุ๊บ อะไรต่อ ปั๊มเร่ง ปั๊มเร่งปั๊มเร่ง ปั๊มเร่ง หน้าที่ของมันก็คือ ทำให้ส่วนผสมของ ไอ ดี เพียงพอกับความต้องการของเครื่องยนต์ในขณะที่เรา เร่งเครื่องแบบทันทีทันใดหรือว่าเบิ้ลนั่นเอง นะเบิ้ล ถ้าเราเบิ้ล เรากระแทกคันเร่งกระแทกปุ๊บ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 คันเร่งมันจะมีกลไกอยู่ตัวหนึ่งมากด ลูกสูบตัวนี้ นะครับลูกสูบตัวนี้อยู่ในไหน
ในรูนั้น
ในรูใหญ่ๆนี่
รูใหญ่
เอออยู่ในรูนี้
มันจะมี มีรูอยู่ข้างในอีก
ถ้า
ดูดน้ำมัน
เรายกคันเร่งขึ้น ลูกสูบยกขึ้น
ขึ้น
ยกขึ้น มันจะดูดเอาน้ำมันผ่านไหนครับ
ผ่านนี่
นี่นี่นี่รูนี้รูนี้ นี่นะเห็นปลายเข็มอยู่ใช่ไหม
ผ่านรูนี่ออกรูนี่
นี่นะ เห็นยัง เข้านี่ นั่น มันจะผ่านเข้ามาที่ลูกปืนข้างใน
ใช่ครับมันจะมีรูข้างใน
อ่า ดูดน้ำมันเข้ามาเหมือนเหมือนเข็มฉีดยา
สลิง
ดูดเข้ามา พอดูดเข้ามาเมื่อไหร่ก็ตามแต่เรากระแทกคันเร่งปั๊บ อีเจ้าลูกปืนที่อยู่ข้างในไปอุดรูไว้ไม่ให้ไหลออก